ต้องไปแล้วครับผม ต้องไปละ โอ๊ยกลับไม่ได้ด้วยว่ะ กลับไม่ได้นะ โอ้ต้องไปแล้วค่ะ วิ่ง What the What มิล่าไม่นะอีส <laughs> อีเลวเอ้ย <laughs> อะไรกันเนี่ย ฉันเพิ่งเคยเห็นสีหน้าแบบนี้นะเนี่ย เอาอีกสิ เอาอีก ฉันเบื่อสีหน้าเดิมๆจะแย่แล้วล่ะ ว้า มา มาตะปะตะ โอ้ ปะโต ตะตะตะ ไปเร็วมาก โอ้ยกูกดไม่ทัน โอ้ยแย่เลย ว้ายเอือ What the fuck โอ้ยมีล่ากูบ้าเอ้ย ทางไหนทางไหน ไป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  วิ่งแบบนารูโตะวิ่งแบบนารูโตะผมต้องทำได้ครับผม ผมต้องทำได้ ไปต่อไปต่อ ไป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  โอ้ my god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  เสียงเลื่อยตามมาเสียงเลื่อยตามมาว้ายอะไร What the โอ้ต้องโดดเฮ้เฮ้ ว้าย อะไร โอ้ my god เอ๊ะเอ๊ะ What the หน้านี้ โอ้โห ไงเจ้าตัวปัญหาของฉันยังไม่เห็นเหนื่อยกับการวิ่งไปวิ่งมาอีกเหรอ แกทำบ้าอะไรกับมิล่าแปลว่ายังไม่เหนื่อยสินะเยี่ยมงั้นก็มาเล่นกันต่อเลย
แฮเรเครื่องหมายตัวหนอน
แกมาเริ่มจากอะไรง่ายๆก่อนดีกว่าทดสอบว่าคุณให้ความร่วมมือดีแค่ไหนแล้วก็มาทดสอบการแสดงออกของคุณด้วยถ้ามีอะไรผิดปกติขึ้นมาจะทำยังไงล่ะ บางทีร่างที่คุณภูมิใจนักหนาอาจจะไม่คู่ควรกับคุณเลยก็ได้นะ <laughs> ดูนี่ อันไหนที่สะดุดตาคุณมากที่สุดล่ะ ขวาหรือว่าซ้าย อันไหนกูก็ไม่อยากกดทั้งนั้นอะ โอ้จริงเหรอมีดมันไม่ได้แตกต่างกันเลยนะฉันแค่หยอกเล่นเอง แต่ยังไงการไล่แทงมันก็เชยไปแล้วล่ะช่างมันเถอะเนาะ ฉันมีเกมที่สนุกกว่านั้นเยอะเลยมาให้เล่น เริ่มจาก นี่ก่อนเลย พวกเราต้องมีเพลงกันหน่อย ชึบ คิดยังไงกับท่วงทำนองนี้หรอ แค่ฟังเลือดฉันก็สูบฉีดแล้วนะ มาเริ่มกันเลย นี่คือกฎการเล่น ในขณะที่เพลงเล่นอยู่ คุณสามารถขยับได้ แต่เมื่อเพลงหยุด คุณก็ต้องหยุด ถ้าไม่หยุดก็ตาย เล่นง่ายๆใช่ไหมล่ะ เรามาเริ่มกันเลยเถอะ ก่อนที่เพลงจะจบ มัวยืนซื่อบื้ออะไรอยู่ล่ะ วิ่งสิที่รัก ว้าว ดูคุณสิเชื่อฟังสุดๆ <laughs> เป็นการเริ่มต้นที่ดีเลยนะ นี่แหละที่ฉันต้องการ แต่นั่นมันดูง่ายเกินไปหน่อยนะว่าไหม ปล่อยฉันไปสักที อย่าเพิ่งวางใจไป เรายังมีเกมให้เล่นกันอีกนะ เกมต่อไป ฉันจะหลับตา แต่เมื่อฉันลืมตาเมื่อไหร่ ฉันต้องไม่เห็นคุณ เข้าใจไหม ถ้าฉันเห็นคุณ คุณจะถูกลงโทษ เอาล่ะ มาเริ่มกันเลย นี่มันไร้สาระชะมัด อ๋อ น้องจะ อ๋อ โอเค เก็ตละ เหมือนซ่อนแอบ เหมือนซ่อนแอบ ว้าว โอเค โอเค อุ้ย เปิดตาเร็วซะด้วย ขี้โกงนะเนี่ย เราเปิดตาเร็วด้วยนะ อ๋อแน่แน่แน่ ดีนะไม่หลีตามอง เป็นไง คุณทำได้ คุณนี่เก่งจริงๆเลยนะ ฉันจะตื่นเต้นแล้วสิ แต่เกมต่อไปจะยากขึ้น ยากมากๆเลยล่ะ วิ่งซ่อนแล้วหมุน ไปตายซะ เล่นยังไงอะว้าย อุ้ย วิ่งไปเรื่อยๆใช่ไหม ว้า โอ้ my god น่าจะหนีพ้นแล้วนะ นี่อะไรอะ ว้ายอะไรอะ อะไร โอ้ my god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 
onomil เดินทางข้ามเวลาเพื่อมากาว เอ๊ะเฮ